ถ้าแค่ตั้งใจไว้เพื่อนิพพานใช่ไหม
ครับครับครับ
ทีนี้ถ้าบังเอิญเราไปนิพพานไม่ได้มันจำจะต้องเกิดใหม่
ครับ
แล้วก็ขอให้รวยอย่างอนาอนาเอ้
เมนทกะ
ไม่ไม่ได้กาเศรษฐี
ครับครับ
ท่านบอกว่าการอาจารย์อธิษฐานแบบนี้ถ้าบางคนเขาบอกว่าเขาอาจจะคิดว่าเกินไป
ครับ
ท่านเลยอธิบายฟังบอกมันไม่เกิน
แน่
เราทำนี่มีกำลังสูงกว่า
โอ้
ท่านถามว่าคนที่ไม่เคยปิดทองพระนะมีไหมที่เนี่ย
โอ้หายากส่วนมากก็ปิดกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ใช่ แต่ว่าเมณฑกาเศรษฐีเริ่มต้นจากทองไปวางไว้ที่แต่หลุมส้วม
อ้าวไม่
แผ่นเดียวนะ
ไม่ได้ปิดพระอะไรเลยเหรอ
ก็จนขนาดโอ้โหจนขนาดจันเลยแต่ยังไม่แก้ผ้าพันหัวเหี้ยเลย
โอ้ <laughs> โอ้มีเรื่องต่อ
แต่จนขนาดนั้นใจมีศรัทธาบ้านอยู่ข้างวัด แต่หาเช้ากินค่ำเวลาจะไปทำบุญก็ไม่มี
ครับ
นี่มันในเมื่อเขาสร้างวัดเสร็จเขาสร้างส้วมเสร็จเขาขุดหลุมแล้วใช่ไหม
ครับครับ
ขุดหลุมขี้ ก็ตั้งใจสองคนตายายกลางคืนเอาทองไปปิดขุดหลุมส้วมเป็นการบูชาพระรัตนตรัย
อ่า โอ้
แค่นั้นเองนะ
ครับครับ
ตายจากนั้นแล้วสองคนตายายก็ไปเกิดเป็นเทวดากับนางฟ้า
โอ้โห
ลงมาจากเทวดากับนางฟ้าก็มาเป็นมหาเศรษฐีนะบุญเท่านั้นน่ะนะ
โอ้โห
เอ๊ะต่อมานี่เมื่อเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะ
ครับครับ
ก็วันหนึ่งไปเฝ้าพระราชาไปเจอปุโรหิตเข้าก็คันแกรกแกรกแกรก
<laughs> โลหิตเลยครับ
นะ ก็ถามว่าท่านอาจารย์เหตุการณ์ต่างๆจะเพิ่งมีกับบ้านเมืองไหม ท่านปุโรหิตก็บอกว่าไม่มีแต่เหตุมันจะมีพิเศษ นั่นคือนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปฝนจะแล้งไปสามปี
อ๋อ โอ้โห
ชาวบ้านจะลำบากจะอดข้าวอดปลากัน
ครับ
นี่ท่านกลับมาบ้านก็สั่งซื้อข้าวเป็นการใหญ่
เออ
ไม่ใช่ใส่ฉางเดียวล่อไหลฉางเลยนะถ้าที่เงินยังมีใช่ไหม
ครับ เตรียมเต็มที่
ฉางไม่พอใส่พร้อมพอไม่พอใส่กระบุง
โอ้โห
กระบุงไม่พอใส่ขยำกับดินเหนียวทาฝาฉาง
โอ้โห
เก็บขนาดหนัก
ครับ
นี่ฝนมันก็แรงจริงไอ้ปีแรกแรงเนี่ยคนชาวบ้านยังไม่อดทีเดียวของเก่ามีใช่ไหม
เออยังพออาศัย
พอเริ่มปีที่สองเขาก็เริ่มไม่มีจะกินกัน
อืม
แกก็เลยสงสารชาวบ้านแจกข้าวที่
โอ้ใจดีนะครับครับ
นะ แจกข้าวไปปีที่สองก็ยังดีพอถึงปีที่สามแหงแก่แล้ว
อะไรแหงครับคุณพ่อ
ไม่มีจะกินเองเลยหมดแจกไปแจกมาหมด
โอ้โห
ไอ้ข้าทาสหญิงชายในบ้านก็ตั้งหลายร้อยคนนะเศรษฐีนี่นะ
ครับ
ในที่สุดก็ต้องปล่อยข้าทาสหญิงชายบอกใครอยากจะไปไหนก็ไปแต่พ้นจากความเป็นทาสหนี้สินไม่ต้องใช้กัน
อ๋อ
หากินเองแต่คืนอยู่กับฉันพวกเธอก็ตาย
อ๋อ
แต่ก็มีคนเดียวทาสเช่นในบุญไม่ยอมไปผมขอเป็นทาสต่อไป
จ้ะ โอ้จงรักภักดี
แล้วต่อมาในขั้นสุดท้ายก็เหลือข้าวสารอยู่หม้อเดียว
โอ้โห
หุงข้างสุดท้ายใช่ไหม
กราบกราบ
ในตอนเช้าท่านก็ไปเฝ้าพระพุทธพระมหากษัตริย์กลับมาวันนั้นบังเอิญพระพุทธพระเจ้าพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติ
อ๋อ
นั่งดูปั๊บบนเขายอดเขาคันธมาศ อีบ้านนี้มีข้าวอยู่หม้อกุชาหรือวะ จะสงเคราะห์ใช่ไหม
<laughs> อ๋อจะสงเคราะห์
ท่านก็เหาะมาแล้วก็ลงมาเพื่อบิณฑบาต มายืนอยู่ท่านมหาเศรษฐีเห็นข้าวก็ถามเมียที่แรกกลับมาจากเฝ้ามหากษัตริย์ก็ถามเมียบอกว่าข้าวเรามีเท่าไหร่
ครับ
เมียเมียกับภรรยาสองคนตอบเหมือนกัน
โอ้โห ก็คนคนเดียวกันนี่แหละ
ไอ้บางคนไม่เรียกภรรยาบางคนเรียกเมียที่พูดกันอย่างบ้านภรรยาผมยาผมมาเจอถึงบ้านเมียเมีย
อ๋อ ก็เลยรีบพูดพูดพวกไปเลยอ๋อ
พูดสองอย่างการเขาค้านการเขาค้าน
การก็การครับครับ
เป็นการป้องกันตัว
แหมฉลาดฉลาด
ก็เรียกว่าถามปัญญาบอกว่าข้าวมีเท่าไหร่ปัญญาบอกว่า ถ้าหุงได้หม้อเดียว
อ๋อ
ถ้าว่าถ้าต้มได้สองวันแต่หุงได้วันเดียวนะ
อ๋อ
แกเลยตัดสินใจบอกเอางี้ก็แล้วกัน เรากินวันนี้หมดถ้าต้มพรุ่งนี้กินหมดก็ต้องตาย
เอา
ถ้าหุงยังไงกินข้าวสวยตายดีกว่า
อ่า
สั่งเมียหุงข้าว พอเมียหุงเสร็จเริ่มจะเจี๊ยะทำท่าจะยังไม่ทันเข้าครัวนะเขาบอกว่าเสร็จแล้วกับข้าวก็เสร็จข้าวก็เสร็จ
ครับ
พระยืนปั๊บหน้าบ้าน
เสร็จเลยนี่แหละ
ท่านเลยคิดในใจว่าชาติก่อนเราคงทำบุญไม่น้อยมันจึงอด
อ๋อ
ชาตินี้ถ้าเราใส่บาตรเราไม่ใส่บาตรวันนี้วันนี้มีชีวิต แต่พรุ่งนี้ก็ตาย
ครับ
ถ้าใส่บาตรวันนี้ข้าวหมดตายวันนี้ตายเพราะกำลังบุญใส่บาตรดีกว่า
โอ้
ได้ตัดสินใจกันห้าคนตัวท่านภรรยากับลูกชายลูกสะใภ้กับนายทาสนะ
อ๋อ
ร่วมกันไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า พอใส่บาตรเสร็จก็อธิษฐานว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วของผมผมเห็นธรรมนั้นตั้งแต่ครับ
อ๋อ
แล้วต่อไปอธิษฐานต่อว่า ผมจะเกิดชาติใดเช่นใดขอเป็นพ่อบ้านทุกชาติแกไม่ยอมเป็นผู้หญิง
อ๋อใช่
แม่บ้านก็บอกฉันเกิดทุกชาติทุกชาติแต่ยังต้องการเกิดอยู่ขอเป็นเมียคนนี้ต่อทุกชาติผูกขาด
โอ้ ผูกขาด
ลูกชายขอเป็นลูกทุกชาติ ลูกสะใภ้ขอเป็นลูกสะใภ้ทุกชาติอิตาบุญบอกขอเป็นทาสทุกชาติ
โอ้โห
เออแจ๋วแจ๋วเหมือนกัน
แม้ ใจถึงทั้งนั้นเลย
บ้านนี้ก็มีสัจจะนะ
โอ้โหหายาก
แล้วก็เป็นว่ากลับเข้ามาบ้าน พอตอนบ่ายๆหิวแล้วมันตั้งใจบุญ
อ้าวเลยคือ นึกว่าจะใจบุญขนาดไหนยัง
อ่าก็ยังใจบุญอยู่หิวนอนขมแมวขมแมวไม่มีแรงแล้ว
อ๋อ <laughs>
ถามมันยาบอกยายเอ้ย
เออ
ไอ้ข้าวติดติดก้นหม้อเม็ดสองเม็ดมันมีไหม
โอ้
เอางี้ก็แล้วกันนะเอาน้ำไปกรอกๆเพราะมีกลิ่นข้าวมาดื่มสักหน่อยเถอะมันจะตายก็ไม่ว่าหรอก
โห เนี่ย เขาเรียกเศรษฐีกลิ่นนะ
จะได้กิน นี่ท่านยายก็สงสารยายก็หิวใช่ไหมต่างคนก็ต่างหิวไม่ได้กินกันเลย
อ่า อ่า ครับ
ท่านยายก็เข้าไปในครัวดูจะเอาน้ำไปใส่หม้อ
ครับครับ
ไปล้างล้างหม้อน้ำล้างหม้อ พอไปถึงเข้าบ้านเข้าในครัวเปิดฝาหม้อข้าวเต็มปรีข้าวสุกร้อนชึ่งมันก็หุงใหม่
โอ้
เปิดหม้อแกงแกงเต็มเปิดหม้อต้มต้มเต็มเปิดหม้อผัดผัดเต็ม
โอ้โห
มันเต็มไปทุกอย่างอาหารทุกอย่างที่เคยทำภาชนะมันเต็มหมด ก็เลยแม่แกก็จะไปลมตายแล้วตาตาเร็ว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 ฉันจะตายอยู่แล้ว
อืม เอ้า
นะ ตาก็วิ่งวิ่งไม่ค่อยจะไหวนะแต่เมียจะตายก็เป็นห่วงลืมลืมเพลียใช่ไหมเข้าไปครัวถามทำไมข้าวมาเต็มหม้อ
โอ้ โอ
แกง้เต็มหม้อตาก็จะช็อกตายดิ
เอาใหม่อีกแล้ว
เรียกอีกไปสามคนมาเร็ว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 ครับเร็วเร็วเร็ว
เออ
ทุกคนมาเลยอย่าช้าช้าไม่ได้เร่งด่วน
โอ้
มาถึงปั๊บ ยายก็จัดอาหารวาง อีตอนนี้กินไม่ลง
อ่าแล้วกัน
ไอ้ตอนกินมันมีระเบียบใช่ไหมค่อยๆกินใช่ไหม
ครับครับ
หิวจัดเนี่ยต้องแดกแล้ว
<laughs> โอ้ใช้ราชาศัพท์เลยนะ
ว่าจึงแหลก แหลกร้านเลย ช้อนไม่ใช้ใช้มือลงสิบนิ้วเลย
ใช่แล้ว
มือซ้ายหยิบจับมือขวาตักเข้าเอาเต็มที่เลยนะ
เออครับ
ก็ในที่สุดเป็นไง
ครับ
หม้อข้าวหม้อนั้นทำไงมันก็ไม่ยอมหมด
อ่า
มันหมดไม่เป็น
ครับ
เพราะเพราะว่า
เพราะอะไรครับพ่อครับ
อนุภาพ ที่ถวายทานพระเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติ
อ๋อออกจากนิโรธด้วยอ๋อ
ต่อมาในเมื่อเห็นข้าวไม่ยุบกินเท่าไรก็ไม่ยุบไม่ใช่ว่ายุบไปน้อยๆไม่ใช่งั้นนะไม่ยุบเลย
ครับ เออ
สภาพเต็มหม้อตามเดิมตักมาเท่าไรก็เต็มตามเดิม
อืม
ท่านก็สงสารบ้านใกล้เรือนเคียง
ครับ
เราอดเราหิวใช่ไหมเขาอดเขาคงหิวเหมือนเรา
เออ
ก็เรียกมาเอาทุกคนเอาจานมาเอาชามมาฉันจะให้ข้าวสุกฉันมีแต่ข้าวสุกข้าวสารไม่มี
ครับ
แจกข้าวสุกแจกแกงต้องการแกงอะไรต้องการต้มอะไรแจกให้เลย ตักเท่าไรก็ไม่หมด นักข้าวข้าวแจกเป็นตำบล
โอ้โห
ใครอดให้มามาตั้งไปตัวสามสี่คนห้าคนนั่งมีหน้าที่แจกอย่างเดียว
เออ
แล้วก็บุญเท่านั้นนะ ตายจากที่นั่นไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าลงมาก็เป็นเมตกาเศรษฐี จำบุญให้ดีนะ
ครับครับครับ
นี่เมื่อกี้ท่านสามดีพรหมนั้นเปรียบเทียบให้ฟังว่านั่นเขาใช้แผ่นทองคำเปลวปิดก้นส้วม
เออ
แต่ว่าพวกเราใช้แผ่นทองคำเปลวปิดองค์พระ
อืม
กำลังศรัทธาสูงกว่ากัน
ครับครับ
จิตใจมั่นคงกว่ากันนะบูชาเหมือนกันใช่ไหมหนึ่งนะ
ครับครับอ๋อ
ประการที่สองเขาให้ทานเป็นสาธารณะแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ใช่ไหม
ครับครับ
พระเจ้าพระเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติแต่ว่าการให้ทานพระถวายทานพระเจ้าพระเจ้าแต่มีอานิสงส์ไม่เท่าถวายทานกับพระพุทธเจ้าตรง
เออ
นี่การถวายทานพระเจ้าตรงจริงๆร้อยครั้งไม่มีผลไม่เท่าถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง
โอ้
เราถวายสังฆทานที่มีอานิสงส์มากเมตกาเศรษฐีให้มาก
อ๋อ
แล้วก็รวมว่าถ้าบอกว่าอานิสงส์ขนาดนี้
ครับ
ถ้าเราจะคิดว่าถ้าเรายังไม่ถึงนิพพานชาตินี้ถ้าจะต้องเกิดเป็นคน ขอรวยยังเป็นอากาศเศรษฐีไม่ใช่ของแปลก
อ๋อเพราะว่าทำมากกว่านี่เองนะ
นี่ท่าน ทำมากกว่าอานิสงส์มากกว่า
ไอ้นั่นทองไอ้
เราเราเราก็ทำมากกว่าด้วยอานิสงส์ก็มาก
นั่นทองแค่กระหลิวจิ๋วเองนะโอ้โห
ใช่ ทองแค่เดียวจิ๋วเขาปิดก้นส้วมแต่เขาบูชาวัดไตรสนาคมนะเหมือนเหมือนกับเราเราปิดองค์พระ
แต่นี่เรา เออ
ปิดกุฏิปิดโบสถ์ปิดอะไรเนี่ยนะ
ครับครับ
และประการที่สองการให้ทานใหญ่ของท่าน ให้ทานใหญ่กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระปัจเจกพระเจ้าองค์เดียว
ครับครับ
ก็ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าต่ำกว่าสังฆทานอานิสงส์ก็มากกว่าอีกในการให้ทานแก่คนไม่เป็นสาธารณะของเขากับของเราเราเป็นถวายสังฆทาน
อ๋อ ครับครับ
ผลต่างกันมาก
อ๋อ
อย่างกับท่าน